สวัสดีค่ะ ชาวบ้านร่วมแต่งชุดไทยรำถวายเจ้าพ่อพญาแล แห่ส่องขันน้ำมนต์ในพิธี วันที่ สอง มกราคม หกเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิได้มีการจัดงานเจ้าพ่อพญาแล โดยมีพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลภักดีชุมพล และพิธีถวายช้าง เจ้าพ่อพญาแล ประจำอำเภอหนองบัวระเว ประจำวันประจำปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งในปีนี้ได้มีการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่ก่อเกิดเป็นอำเภอหนองบัวระเว โดยได้จัดขึ้นณบริเวณอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลประจำอำเภอหนองบัวระเว โดยมีนายพุทธิพงษ์นายอำเภอหนองบัวระเว นางอาริยา นายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวระเว หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการจัดงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนทั้ง ห้าสิบแปด หมู่บ้าน โดยร่วมจัดงาน ขึ้น ภายในงานได้มีชาวบ้านทั้ง ห้าสิบแปด บ้าน ห้า ตำบลของอำเภอหนองบัวระเว กว่า สามร้อย คนได้ร่วมกันแต่งชุดไทย พื้นถิ่นรำถวาย และร่วมทำพิธีถวายช้าง ร่วมพิธีบวงสรวง พระยาภักดีชุมพล หรือเจ้าพ่อพญาแล ประจำอำเภอหนองบัวระเวด้วยความศรัทธาและพร้อมเพรียงกัน ซึ่งในเวลากลางคืนได้มีการ สมโภชเฉลิมฉลองอนุสาวรีย์เจ้าพ่อ และของดีอำเภอหนองบัวระเว โดยมีการออกร้านจกไหเจ้าพ่อให้โชค และการออกร้านจำหน่ายสินค้า เครื่องเล่นต่างๆ ตลอดค่ำคืน และการแสดงหมอลำ การแข่งขันกีฬา เซปักตะกร้อ ชิงเงินรางวัลพร้อมด้วยรางวัลและการประกวดรถสวยงาม ชมการแสดงดนตรีสดจากนักแสดงนักร้องมากมาย การแข่งขันชกมวยไทย ซึ่งรวมพลคนระเวพญาแล และรำวงชาวบ้านทุกค่ำคืน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกเจ็ด นี้ โดยหลังจากนี้จากการเสร็จพิธีรำถวายเจ้าพ่อบวงสรวง พระยาภักดีชุมพลพิธีถวายช้างเจ้าพ่อพญาแล ประจำอำเภอหนองบัวระเวได้มีพิธีถวายผ้าป่า เพื่อนำรายได้ไปพัฒนาอำเภอหนองบัวระเวผู้ที่มาร่วมพิธีต่างได้แอบถ่ายเลขขันน้ำมนต์ในพิธี ครั้งนี้ไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้ด้วย โดยเลขในขันน้ำมนต์มีเสียงกระซิบจากผู้ร่วมพิธีก็มีเลข ห้าหนึ่งหนึ่ง ทั้งนี้เขียนขึ้นด้วยความเชื่อของแต่ละคนจากสายตาที่มองเห็นแตกต่างกันไป ห้าหนึ่งหนึ่ง อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณมุมข่าวค่ะ